เฮ้ย ปิดไปแล้ว ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ jukucrush 8 อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำไอ้เจ้าเกมตีตัวตุ่นต่อนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมพยายามจะทำให้มันเป็นแบบระบบเก็บของนะก็คือเราตีไอ้ Armor Stand เสร็จปุ๊บแบบให้ Armor Stand ลงไปเก็บที่ Hopper แต่มันทำไม่ได้ทุกคน นะผมลองทำและใช้รถใช้ Hopper รถ Hopper ธรรมดาอะไรเงี้ย ไม่ได้นะทุกคนเออมันยังมีแบบเส้นทางที่ผมต่อ Hopper เลยแต่ผมทุบทิ้งหมดแล้วนะ ก็คือมันดูดของที่มันอยู่บนบล็อกอันนี้ไม่ได้นะครับ ที่มันเป็น piston ดันแบบนี้นะจากการที่ ผมได้ลองผิดลองถูกนั้น ผมก็ได้รู้บางอย่างนะครับ ว่าเราสามารถวาง Minecraft with Hopper นะครับ บนรางที่อยู่บนอันนี้ได้นะครับ รางที่อยู่บน slime block ได้นะครับ อย่างเช่น ทุบโป๊ะนี่นะครับ เราสามารถวางแบบนี้ วางรางแล้วก็วางแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิด piston ดันขึ้นมารถไอ้รางมันจะไม่หลุดนะครับ นะก็ ผมเอาวางไว้งี้เลยแล้วกันนะ อ่ะ ผมทุบกระจกไว้งี้นะครับ ก็คือว่าเวลา เล่นเสร็จแล้วก็ลงมาเก็บนะตามรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคทุกคนก็ ผมวางรถเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ ก็คือเราวางซ้อนแบบนี้เลยนะครับ ซ้อนกับรถเลย ตอนเด้งรถมันจะไม่เด้งขึ้นไปนะครับ มันจะเด้งแค่ไอ้ armor stand นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นหมดนี่เลยนะครับ จะได้เวลาเล่นจริงๆ จะได้ไม่โดนวงจรนะ เดี๋ยวมันพังอะไรอย่างงี้โอเคเล่นได้ กดปุ่มแปะ แล้วก็รอตีนะครับ ตีทุกช่องเลย โอเคทุกคนน่าจะครบแล้วนะ ปิดปุ๊บ นะครับ แล้วก็ลงไปดูข้างล่างนะครับ ชึบ อ่ะ ก็เช็คตามรูนะครับ มันจะมี อ่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็ วางใหม่นะครับ ให้คนต่อไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะทำ พื้นแบบนี้นะครับ ให้มันครอบคลุมทุกวงจร นะครับ แล้วเรามาดูกันตอนเสร็จนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำห้องนะครับ เหมือน เขาเรียกเหมือนโกในสนามบอลนะครับ <laughs> ก็เอาลงได้นะครับ ลงปุ๊บปั๊บนะครับ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับ ก็ดูวงจรที่เราสร้างได้ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็คือเป็นห้อง โล่งๆนะครับ เอาไว้เก็บพวก armor stand นะ เก็บ armor stand แล้วก็เอามาใส่ใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือลงมาใส่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมกันเพราะวงจรไว้ทุกอันเลยนะครับ ก็คือเอากระจกกันไว้ นะฮะ ข้างล่างนี้ก็สามารถมองทะลุได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะทุกคน นะ แล้วเดี๋ยวผมทำระบบ ไอ้ทางขึ้นนี้นะ คือตอนแรกจะใช้บันไดแต่ว่า ก็อาจจะแบบ ไฮเทคนิดนึงนะครับ เราไม่ใช้บันไดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ bro โอ้ย bro โอเค น่าจะดูดีขึ้นเยอะนะครับประเด็นคือด้านล่างนี้เอาล่ะโอเค ผมกลัวใครทำน้ำแบบ <laughs> นี่มากเลยผมอุดไว้เหมือนเดิมดีกว่า นะโอเค เพื่อความปลอดภัยของ วงจรของเรานะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับก็คือเสร็จแล้วก็คือขึ้นได้ วับแบบนี้ โอเคเยี่ยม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 ก็เดี๋ยวต่อไปนะผมจะลองให้ใครมาเล่นดูสักคนหนึ่งนะครับนะตอนนี้มีอยู่4คนไม่รู้ว่าใครจะมานะลองดูโอเคทุกคนก็วันนี้ผม พา น้องกายนะครับผมกุชิกายนะครับมาเล่นในวันนี้นะครับมาทดสอบระบบเราในวันนี้นะครับ ซึ่ง กายรู้ไหมพี่จะพาไปเล่นเครื่องไหน
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอเคสิ่งที่พี่จะพาไปเล่นคือเครื่องนี้นั่นเอง
ตายแล้ว
เคยเล่น เกมตีตัวตุ่นปะในห้างอะไรที่เป็นตู้อ่ะ
อ๋อเคยครับเคย
เดี๋ยวพี่ใช้กายมาตีตัวตุ่นตรงนี้
ตายละ
<laughs> นี่ก็คือมันจะมี9หลุมนะเดี๋ยวมันจะมีตัวตุ่นพุ่งขึ้นมากายก็ตีให้ทันนะ
ใช้อะไรตีพี่
ใช้มือก็ได้ตีให้
อ่า
มันแบบ
ผมต้องวิ่งคือผมต้องวิ่งใช่ไหมพี่
ใช่ก็ตีให้หมดอะนะเดี๋ยวพี่จะจับเวลาว่ากายนั้นใช้เวลาทั้งหมด
ตายละ
กี่ติ๊กเรียกเป็นติ๊กป่ะไม่รู้อะพี่จะจับเวลา แต่การวิธีการจับเวลานะครับแต่ผมจะใช้เป็น หีบนะครับผมหีบแล้วก็เป็น hopper นะฮะปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มี redstone torch อันหนึ่งนะครับ ปั๊บนะเป็นการจับเวลาแบบบ้านๆนะทุกคนก็คือว่าสมมติเราใส่ของไปอย่างนี้นะครับผมเวลากายกดเริ่มปุ๊บผมก็จะตีอันนี้ออกเหมือนกันนะครับมันก็จะนับ เป็นติ๊กนะครับผมแล้วมันก็จะมาเพิ่มฝั่งนี้นะครับแล้วเราก็ดูว่ากายนั้นใช้ได้ไปทั้งหมดกี่ติ๊กนะครับผม นะเดี๋ยวเรามีเครื่องจับเวลาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เรา ใช้เท่าที่มีนะครับผมยังดีไม่พอ
ระบบแมนนวลไปก่อน
ใช่ครับ
ว่าพี่น่าจะเตรียมกล่องไว้สักประมาณอันหนึ่งแล้วก็ใส่หินให้เต็มกล่องแล้วพี่แล้วค่อย
<laughs> มาพี่คือกายเก่งมากนะผมจะให้กายแค่5 stack เท่านั้นพี่ว่ากายต้องทำได้ภายใน5
เฮ้ย
stack นี้แน่ๆ นะครับก่อนที่5 stack นี้มันจะไหลจนหมดนะครับ
ผมว่าผมทำไม่ได้ว่ะพี่
นายต้องมั่นใจนะกุชิกาย นะถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วกดปุ่มเลยครับมันจะมีปุ่มอยู่4ปุ่มปุ่มไหนก็ได้ครับ
เอาละสามสองหนึ่ง
เลยครับ
คืออะไรวะ ไหนวะ
คือรูที่มันขึ้นมาแล้วมันจะไม่ขึ้นซ้ำนะก็คือมีรูละอันนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนนี้เขาได้ตีสีเขียวไปแล้วนะครับสีน้ำตาลไปแล้ว สีส้มไปแล้วครับผม นะครับยังไงครับสีแดงครับผมไปแล้ว ยังไงครับยังไงเอ้ยโดนหลอกครับผมโดนหลอก
อ้าไม่ทัน
ยังไงครับยังไงครับเล็กลักอะเล็กลัก <laughs> เราจะมาดูมุมสูงนะทุกคน ชุบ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 
เอ้ย
โอเคครับแล้วนี่ก็คือ
อ้า
<laughs> มันต้องแคมป์อ่ะพี่ว่า
ตีไม่ทันอะ
ชึบ เหลือกี่ตัวจำได้ปะ
เหลือสีม่วงกับสีน้ำเงิน
โอเค
อ่ะรอสีน้ำเงิน
เรียบร้อยแล้วพอร์ตบอกนะ
รอมาแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอเคก็ใช้เวลาทั้งหมด <laughs> มาดูเองแล้วกัน
ผมว่าหมดละผมว่าหมดเลย
<laughs>
เออ <chuckles>
เกือบ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวต่อไปนะครับวิธีการ reset มันนะครับก็เดี๋ยวต้องกดปุ่มอีกรอบ นะครับคือผมพยายามทำให้มันแบบ reset อัตโนมัติแล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้นะทุกคนมันยากเกินไปนะครับ อ่ะกายต่อกายตามมาชึบ
เอาลง
ข้างล่างนี้ก็จะเป็น redstone ที่ทำ วงจรนี้ทั้งหมด
ว้า ว
เราก็มีหน้าที่ต้องมาวางใหม่นะครับผม <laughs> วาง armor stand หน่อยนะ กายเห็น armor stand ในรถไหมวางไว้ที่เดิมมาแล้ว
อ๋อโอเค
นะก็มินิเกมนี้ก็สร้างมาให้แบบว่าเล่นแบบ ผ่อนคลายสมอง <laughs> ผ่อนคลายไหม
ไม่ผ่อนคลายนะผมว่า
<laughs> โอเค นะก็คือเห็นพี่ทูบอกอยากเล่นแหละเห็น Hermit Craft เขามาทำผมก็เลยแบบลองทำมั่งนะครับนะว่ามันทำได้ไหมอะไรเงี้ยปรากฏก็ทำได้นะครับแล้วก็ทำได้แค่นี้แหละนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณกายนะครับที่มา test ในวันนี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่องกายด้วยนะครับครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะคนหล่อคนรวยนะครับผมคนนี้นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายกิ้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกิ้วๆด้วยนะ